อ๋อดังแล้วนี่ได้สัมภาษณ์แล้วนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อยอดครับช่างยอด
ช่างยอด
ครับผม
วันนี้ทำอะไรที่ไหนอย่างไรคะ
วันนี้จะมาอบรมครับ
อบรมที่ไหนคะ
อบรมที่ ตอนนี้มาตั้งหลักที่วินอยู่ครับแต่จะไป
บริษัทจัดหางาน
ใช่ครับ
วินเพลสเมนต์
ครับผม
พี่ยอดจะไปไหนคะ
ไปเกาหลีครับ
เกาหลีใต้ไปงานอะไรคะ
ไปงานอู่ต่อเรือครับ
อู่ต่อเรือตำแหน่ง
ตำแหน่งช่างเชื่อมครับ
ช่างเชื่อมวีซ่าอะไรคะพี่ยอด
วีซ่า E7 ครับ
วีซ่า E7 พี่ยอดตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
46ครับ
พี่ยอดมันมีหลายคนที่เขาไม่ค่อยรู้จักวีซ่า E7 พี่ยอดอธิบายในความเข้าใจของพี่ยอดหน่อยได้ไหมคะ ว่ามันเป็นยังไงวีซ่า E7
ตามที่ผมเข้าใจคือวีซ่า E7 เป็นวีซ่าที่เขาออกให้สำหรับผู้เชี่ยวชาญชำนาญงาน
เทคนิคพิเศษ
ชำนาญการ
ที่มีฝีมือ
ใช่ครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
เช่นพวกช่างเชื่อม
ครับ
ใช่ไหมคะ เหมือนที่พี่ยอดไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือวีซ่า E7
วีซ่า E7 ครับ
ค่ะ จัดส่งโดยบริษัท
บริษัทจัดหางานวินเพลสเมนต์ครับ
จำกัดนะคะ
ครับผม
ค่ะอันนี้ก็คือเอกชนจัดส่ง
ครับ
ไปได้จริง
ครับ
ต้องสอบไหมคะพี่
สอบครับสอบ
สอบแบบไหนเอ่ย
สอบ ไปช่างเชื่อมก็สอบช่างเชื่อมครับสอบฟักคอผมไปฟักคอครับ
ค่ะ ค่ะ เราต้องมีอะไรบ้างในการสอบเอกสารที่เราเอามายื่นนะคะ
เอกสารก็พวกการ์ด test พวกใบ cer ครับ
ต้องเป็นของฟักคอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฟักคอ 3G ขึ้นไปไหมคะ
ครับ
คำว่า 3G นี่มันเป็นท่ายังไงอะคะพี่ยอด
มันเป็นท่าแนวตั้งครับ
แนวตั้ง
ครับ
แล้วเขาเชื่อมแบบไหนคะ ตอนที่เขา test มือที่เขาสอบ
ก็ ถ้าเป็นช่างเชื่อมก็จะรู้อะครับ
มันเป็นเซรามิก back หลังใช่ไหมชิ้นงาน
ไม่ครับไม่ครับเป็น
ที่เขาสอบ
ไม่ใช่เซรามิกเป็น
เป็น
backplate
backplate
ครับ
เซรามิกรองไหมรองข้างหลังไหมไม่
ไม่ได้ลองครับ backplate แปะเลย
วันนั้นไม่ได้ลอง ตอนนี้ลองเซรามิกเอาเซรามิกรองแล้วนะ
เซรามิกก็ได้ครับ
รอบนี้ แล้วก็
ครับ
ของพี่ยอดเนี่ย ก็คือส่งเอกสารมาก่อน
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็นัดวันเข้ามา test มือ พี่ยอดสอบวันไหนคะ ที่บิน
สอบวันที่9ครับ
สอบวันที่ 9
ให้วันที่ 9
เดือนธันวา
ธันวาครับ
เนาะแล้วก็วันนี้ก็มาบิน
ครับ
28 ท่านเนาะเป็นยังไงกับการบริการของ
ครับ
บริษัทวินคะ
ดีครับเร็วดีครับ
ค่ะ
เร็วมาก
ได้หามาหลาย ๆ ที่ไหม ศึกษาวีซ่า E7
หามาหลายที่ครับหามาหลายประมาณ3ที่
3 ที่
บินนี่เรียกก่อนเลย
ค่ะ ลงตัวที่นี่
ครับผม
นะคะ รวดเร็วไม่เกิน
เร็วมากเร็วมากครับ
3 เดือน
ไม่เกินครับไม่เกิน
ค่ะ ราคายุติธรรม
ครับผม โอเคอยู่ครับ
<laughs> พี่ยอดมีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆในสายงานช่างเชื่อมไหมคะ ว่าเราต้องทำยังไงถ้าเราสนใจ
ถ้าสนใจก็ ติดตามเลยครับ
ค่ะกับคลิปวิดีโอนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะกับคุณนุชเนาะ
คุณนุชก็ได้ครับ
วินเพสเมนต์ได้เลยนะคะ
ครับผม
เป็นงั้นนุชขออนุญาตให้เบอร์เนาะ
ครับผม
0898419995 นะคะโทรมาเพื่อลงทะเบียนได้เลย
ครับ
นะขอบคุณพี่ยอดมากเลยคืนนี้เดี๋ยวนุชไปส่งเนาะจ้ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ